I've gotta do, so I'm not crying.
เอาแล้วผมก็กราบสวัสดีกันด้วยนะเวฟนะผมในเกม play together เนื่องจากว่ามี FC ของเราคนหนึ่งผมถามเข้ามาว่า ผมอยากรู้ว่าเปลี่ยนประเทศได้ไหมครับเฮ้ยและเปลี่ยนตรงไหนครับเฮ้ยเสียงของน้องหล่อมากเลยขอบคุณสำหรับคำถามนะครับผม นั่นแหละนะผมคำถามนี้เป็นคำถามที่ดีผมและก็มีประโยชน์มากผมสำหรับใครที่ไม่อยากอยู่ประเทศไทยนะ เพราะว่าเบื่อรัฐบาลก็ให้เรามาที่เมืองพลาซ่าผมแล้วเดินมาอีกหน่อยหนึ่งผมจะพบกับนี่เลยทุกคนทัวร์ไม่ใช่ทัวร์ World Tour World Tour นะผมแล้วก็เดินเข้าไปนะผมคุยกับแอร์โฮสเตสได้เลยผมจะบอกหลักการมันก่อนนะกดที่โทรศัพท์นะผมแล้วเราจะเห็นซ้ายบนนะมันจะเขียนว่าเอเชียกับสยามทาวน์ผมเอเชียคือทวีปที่ผมอยู่นะสยามทาวน์นะผมคือหมู่บ้านที่ผมอยู่ ถ้าพูดง่ายๆก็เหมือนเป็นประเทศนะผมเป็นประเทศในเกมนี้ผมแต่ว่าเขาใช้คำว่าหมู่บ้านนั่นแหละนะผมผมอยู่หมู่บ้านสยามทาวน์ซึ่งในเอเชียก็จะมีเออสองหมู่บ้านผมคือหมู่บ้านสยามทาวน์กับหมู่บ้าน Global Town นะครับผมซึ่งถ้าเราอยากไปหมู่บ้านอื่นนะผมเราสามารถกดไปได้จากตรงนี้เลยนะสมมติผมจะไป Global Town นะก็กด Global Town ไปนะผมแล้วเกมก็จะวาร์ปมาอีกที่หนึ่งนะครับผมอ่าก็จะบอกว่าถึง Global Town แล้วนะผมแต่ว่าอันนี้ก็เหมือนแบบแค่ย้ายประเทศเฉยๆนะไม่ได้ย้ายทวีปนะผมแค่แบบว่าย้ายจากสยามทาวน์มาที่ Global Town นะผมแต่ว่าทวีปเรายังอยู่ที่เอเชียอยู่นะสังเกตได้จากซ้ายบนนะผมเรายังอยู่ทวีปเอเชียอยู่นะถ้าเราอยากย้ายทวีปไปเลยนะผมให้เรามาคุยกับนี่ World Tour นะผมจะสังเกตได้ว่าเออชื่อ เอ็น พี ซี นะมันจะเปลี่ยนเป็นภาษาภาษาอังกฤษแล้วนะผมเนื่องจากว่าเรามาอยู่เซิร์ฟเหมือนเป็นเซิร์ฟภาษาอังกฤษอะ เอ็น พี ซี เขาเลยพูดภาษาอังกฤษกับเรานะผมถ้าเราย้ายกลับไปที่สยามทาวน์เขาก็จะพูดภาษาไทยกับเรานะครับผมอ่ะลองย้ายทวีปดูนะผมจะลองมาคุยกับเออแอร์โฮสเตสดูนะผมกดสีฟ้าอันแรกไปนะผม travel นะผมอ่ะแล้วเราก็สามารถเลือกได้เลยว่าเราจะไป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 ทวีปไหนนะจากขวาบนนะเราก็สามารถเลือกได้เลยว่าจะไปเอเชียตะวันออกหรือว่ายุโรปหรือว่าอเมริกาหรือว่าเวียดนามหนึ่งนะครับผมไปไอ้ที่คนยังไม่เต็มแล้วกันเนาะอ่าอเมริกาเหมือนจะไปได้แล้วเราก็กดเลือกอเมริกานะแล้วมันก็จะชี้ไปแบบนี้นะผมแล้วซ้ายล่างก็จะเขียนว่าท่องเที่ยวแล้วก็เลือกไปที่ท่องเที่ยวได้เลยนะผมใช้ตั๋วในการบินไปนะครับผมจัดไป ไม่สามารถท่องเที่ยวได้นะผมเนื่องจากว่าตอนนี้มีนักท่องเที่ยวเต็มอ๋อจบจัดเลย อย่างที่บอกนะผมว่าเราต้องหาเอ่อทวีปที่คนไม่เต็มนะผมลองไปสักที่หนึ่งแล้วกันไปอือฮือโอ้โอ้ได้ได้ได้อ๋อเมื่อกี้เขาบอกเฉยๆว่าช่วงนี้เที่ยวฟรีนะผมไม่ใช้ตั๋วอ่านี่ผมก็มาถึงที่ยุโรปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนี่ Welcome ยุโรปอ่า แล้วเขาจะมีการปั๊มสแตมป์การเกิดขึ้นนะครับผมลองกด yes ไปอ่านี่ปั๊มสแตมป์ว่าผมมาเที่ยวที่ยุโรปอีกหนึ่งครั้งแล้วนี่เลยทุกคนอันนี้คือการย้ายทวีปนะครับผมเท่านี้แหละครับผมเราก็ย้ายทวีปเรียบร้อยแล้วนะผมแต่เราจะมาคุยกับคนในนี้ไม่รู้เรื่องเท่าไหร่นะผมเนื่องจากว่าเขาไม่ใช่คนไทยนะสังเกตได้จากภาษาด้านล่างนี้เลยทุกคนเห็นไหมอันนี้เป็นภาษาของเขานะผมเนื่องจากว่าเรามาอยู่ในทวีปเขาเราก็เออจะไม่เจอภาษาไทยนั่นแหละนะผมเพราะว่าคนไทยไม่ได้มาอยู่ที่นี่เยอะนะคนไทยไปอยู่ใน เอเชียแล้วก็สยามทาวน์กันหมดนะครับผม
Okay.
และในทวีปยุโรปนะผมก็จะมีเมืองตามนี้เลยนะครับผมเพราะว่าแต่ละทวีปก็จะมีหมู่บ้านไม่เหมือนกันนะในทวีปยุโรปก็จะมีหมู่บ้านตามนี้นะครับผมนี่เพียบเลยนะเนี่ยโอ้เยอะอยู่เหมือนกันนะเนี่ยอ่าก็ประมาณนี้ผมสำหรับการย้ายทวีปหรือว่าการย้ายประเทศนะเราสามารถมาได้ที่ World Tour ตรงนี้เลยนะผมสำหรับใครที่แบบว่าอยากจะแบบว่าเออไปต่างประเทศบ้างอยากจะแบบฝึกภาษาอังกฤษบ้างฝึกภาษาต่างๆนานาบ้างอะไรอย่างนี้นะผมก็สามารถเออแวะเวียนมาที่ World Tour ได้เลยนะครับผมและสำหรับใครที่มีปัญหาหรือว่าสงสัยอะไรเนี่ยผมสามารถคอมเมนต์ถามไว้ได้ทุกอย่างเลยนะเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปตอบให้อย่างแน่นอนนะครับผมและชอบคลิปที่มีประโยชน์แบบนี้ผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้ให้กันด้วยนะครับผมและถ้าหากมีอะไรสอบถามหรือว่าพูดคุยกันนะผมสามารถคอมเมนต์เอาไว้ได้เลยนะครับผมแล้วก็ลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยครับผมสำหรับคลิปนี้ see you.